สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอการสอนนะครับในช่อง BasicCom Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำอีกหนึ่งเทคนิคนะครับในการสร้าง Slide PowerPoint สวยๆง่ายๆนะครับแบบมืออาชีพนะครับ โดยไม่ต้องมีพื้นฐานในการออกแบบนะครับ ก็สามารถสร้าง PowerPoint ให้สวยงามนะครับและนำไป present ได้นะครับ โดยไม่เกิน 5 นาทีนะครับ จาก EP ก่อนหน้านี้ผมเคยแนะนำนะครับ1วิธีในการสร้างก็ หลายๆคนก็นำไปใช้ได้นะครับ วันนี้ผมจะแนะนำอีก 1 วิธีนะครับในการสร้าง PowerPoint แบบ สวยๆง่ายๆนะครับ ที่ใช้เวลาสร้าง ไม่นานนะครับ นี่คือตัวอย่างประมาณนี้นะครับที่ผมสร้างด้วย โปรแกรมที่ผมจะนำเสนอ เพื่อนๆในวันนี้นะครับ นี่คือประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยนะครับ วิธีการสร้างนะครับขั้นแรกนะครับ ก็เข้า Google นะครับ แล้วก็ พิมพ์นะครับลงไปนะครับคำว่า canva.com นะครับ นี่ครับ canva.com นะครับแล้วก็คลิกลิงก์นี้เลยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเว็บนะครับที่ช่วยให้เราสามารถสร้าง ดีไซน์นะครับ การ present แบบต่างๆ ที่สวยงามโดยไม่ต้องใช้ Photoshop นะครับหรือโปรแกรมที่ใช้เทคนิคในการสร้างสูงนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ล็อกอินเข้ามาก่อนเลยนะครับแต่ใครยังไม่ล็อกอินก็สมัครสมาชิกนะครับ ก็สามารถล็อกผ่าน Gmail ได้นะครับ โอเค เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ โปรแกรมนี้นะครับ ก็จะมีให้สร้าง กราฟิกหลายแบบมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้นะครับแบนเนอร์นะครับ เอกสารขนาด A4 และอื่นๆนะครับ ในการสร้าง PowerPoint นี้นะครับ เราก็ ให้เลือกไปที่นะครับ Presentation นั่นเองนะครับ เมื่อคลิกนะครับ Presentation หรือนำเสนอนะครับ ก็จะมีรูปแบบนะครับสำเร็จรูปต่างๆ มากมายให้เราเลือกใช้นะครับนี่ครับ รวมไปถึงภาพเคลื่อนไหวและหน้าย่อยเลยนะครับ เราก็สามารถ เลือกและนำมาใช้ กับงานของเราได้เลยนะครับผมจะเอาไฟล์นี้แล้วกันนะครับ ตามตัวอย่างนะครับ ก็ใช้ฟรีด้วยนะครับ นี่ครับเราก็สามารถเลือกหน้าลงไปได้นะครับ หน้านี้นะครับ ถ้าจะบวกเพิ่มก็บวกเข้าไปครับ เลือกหน้า2นะครับ ก็สามารถ โฟกัสเลือกหน้าได้นะครับนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ลบก็ลบสำเนานะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนข้อความได้นะครับนี่ครับในนี้ครับ BasicCom นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนขนาดตัวอักษรได้นะครับในช่องนี้นะครับนี่ครับ เจ้าใหญ่เจ้าเล็กเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรนะครับ ตกแต่งได้ หลากหลายเหมือนกันนะครับนี่ครับไม่ต้องมีพื้นฐานนะครับ เราก็จะสามารถอัปโหลดนะครับ นี่ครับ รูปภาพต่างๆนะครับข้อความนะครับใหม่หรือจะเป็น รูปภาพเพิ่มเติมนะครับนี่ครับก็ สามารถโหลดนะครับ รูปภาพที่ลิงก์กับ Google Drive เราได้นะครับนี่ครับผมจะลองแทรกรูปภาพ นี่ครับเข้าไปดูนะครับ นี่ครับ ก็แทรกอัปโหลดเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีนำมาใช้นะครับเพื่อเราออกแบบเสร็จนะครับเราก็ เลือกนี่ครับ ดาวน์โหลดนะครับก็สามารถเลือกได้หลายไฟล์ครับ PDF JPG PNG นะครับผมเลือกเป็น PNG แล้วกันนะครับเพราะมีเป็นไฟล์ที่มีคุณภาพสูงนะครับ แล้วกดดาวน์โหลดครับ นี่ครับก็จะได้ไฟล์ zip ไฟล์นี้มานะครับ เอาได้ว่างๆแล้วกันนะครับ ได้ดีแล้วกันนะครับหน้าจอผมเต็มนะฮะ new folder วางลงไป แตกไฟล์นะครับ นี่ครับ เราก็จะได้รูปภาพนะครับ PlayStation สวยๆมาใช้งานแล้วนะครับ นี่ครับ สวยงามโดยไม่ต้องดีไซน์นะครับฟอนต์ก็สวยนะครับ แล้วก็ทำการ เปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับแล้วก็แทรก รูปภาพนะครับ เลือกจากอุปกรณ์นะครับได้ดีนะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บรูปภาพเมื่อกี้นะครับ นี่ครับแทรกเข้าไปนะครับ เพิ่มอีก2หน้านะครับผมมี3รูปนะครับก็แทรกเข้าไปครับ ก็ขยายได้นะครับให้เต็มจอนะครับประมาณนี้ นะครับเอาไปใช้งานได้นะครับ แล้วก็แทรกอีก1รูปนะครับ โอเค ผมจะลองรันให้ดูนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการสร้างนะครับออกแบบ PowerPoint นะครับ 2020 นะครับ ให้สวยงามง่ายๆนะครับ โดยไม่ต้องออกแบบเองนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับ ที่เพื่อนๆจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการดีไซน์ออกแบบสื่อนำเสนอได้ไม่มากก็น้อยนะครับ โอเคครับ ถ้าถูกใจนะครับก็ช่วยกดติดตาม Subscribe นะครับ ช่อง BasicCom Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปดีๆต่อไปนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ